สวัสดีครับอยู่กับจ่องของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ มื้อนี้ก็โอ้ฝนตกอยู่เบิดมื้อนะครับมื้อนี้ ฝนตกเบิดมื้อเลยแล้วก็รินอยู่ จังซี่แหละครับเบิดมื้อเท่าค่ำมันเถาะ เพราะว่ามันเป็นพายุเข้ามาบ่จักนะครับพายุเข้ามาบ่จัก ฝนรินหน่อยรินใหญ่อยู่เนาะครับเนาะปีนี้คาดว่าอาจจะฝนดีนะครับ คาดว่าอาจจะฝนดีปีนี้นี่ครับ นี่ครับคำมาลุงทิดก็ได้อัปเดตบ้านพักนะครับเนาะแสงทองฟินแลนด์ให้ FC เบิ่งทุกมื้อนะครับทุกมื้อนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันครับเบิ่งกัน นี่นะครับทางด้านโฮมสเตย์เพิ่นก็ได้พักไว้ซะก่อนมันเถาะ ได้พักไว้ซะก่อน ซ้ำนี้ซะก่อนว่าซั่นผู้รับเหมาจักไปไสยังบ่ทันรู้นะครับเนาะ เพราะว่าคนงานเพิ่นก็ไปละ เพิ่น รับจ้างอยู่ฝั่งทางพุ่นเนาะครับเนาะอยู่ฝั่งทาง เฮ็ดโรงอาหารมันเถาะนี่ครับ นี่ผู้รับเหมาจะขายไปไหนเนาะครับเนาะ นี่ทางด้านโฮมสเตย์ นะครับตัวนี้ก็ ทางด้านเวทีนี่มื้อนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ซ้อมกันนะครับ เพราะว่ามันฝนตกแห้งนะครับฝนตก อยู่เบิดมื้อมันเนาะนี่ครับก็เลยบ่ได้ซ้อมกันนะครับ เลยบ่ได้ซ้อมกัน เพราะว่า มันติดฝนนะครับ ติดฝนอยู่เพิ่นก็เลยบ่ได้ทันได้ซ้อมเนาะ เนี่ยครับ ฝนตกครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังตกอยู่ครับเนาะ เดี๋ยวนี้ยังตกอยู่ นี่ครับ พักไว้ก่อนนะครับรับเหมาจะหายไปไสเนาะครับเนาะ ผู้เพิ่น สร้างเพิ่นมารับจ้างมันก็ว่านี่ล่ะมาเฮ็ด เพิ่นมารับจ้างต่ออยู่พี่ครับอยู่ ทางอัน โรงอาหารนะครับทางโรงอาหาร นี่ครับ นี่ครับ ว่ามื้อนี้ก็มืดอยู่เบิดมื้อจังซี่ล่ะครับมื้อนี้ มืดอยู่เบิดมื้อเท่าค่ำเลยเพราะว่า มันฝนตกลิ้นนะครับฝนตกลิ้น มืดมื้อโอ้นี่ครับทางด้านโรงอาหาร มื้อนี้เพิ่นก็ได้ฝังเสา อิหยังเรียบร้อยเห็นบ่ครับเพิ่นเอาดินเข้านะครับเนาะ เอาดินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เบิ่งครับ ขนาดปูนครับ นี่ปูนยัง บ่ได้เอาเข้าห่มเลยครับปูนนี่มันกัน ปูนกันฝนบ่หยังวะ โอ้ยบ่แม่นครับแข็งเลย นะครับ ปูนเนาะครับเนาะ ปูนก็ ทั้ง อันนี้เฮ็ดโฮมสเตย์ เพิ่นก็ ปูนนี่ตากฝนไว้เลยนะครับตากฝนไว้เลยคือสิใช้การบ่ได้แล้วครับนี่ ปูนนี่คิดว่าเสียแล้วครับนี่ คิดว่าเสียแล้ว เนี่ยครับด้าน โรงอาหาร มันก็ พอเฮ็ดได้2 มื้อนะครับนี่ เพิ่นก็ได้ฝังเสาฝังหยัง นี่เทคาน ข้อดินเรียบร้อยแล้วครับเนาะนี่ จักหน่อยเพิ่นก็สิได้ตั้งเสาขึ้นไปนะครับ นี่ช่างเพิ่นก็กำลังพวกก็สิเลิกนะครับ กำลังสิเลิกงานมันเนาะ อยากช้าแหน่แต่ทั้งคุณนะครับนี่ โฮมสเตย์เนาะผู้รับเหมาจะหายไปไสเนาะครับเนาะ ขนาดปูนตากฝนจนแกนเบิดบ่เนาะนี่ครับ นี่ทางด้านช่างเพิ่นก็กำลังสิกลับครับ กำลังสิกลับบ้าน นี่ครับ โอ้ ครับ ก็ได้เทคาน เท ครับผมก็เฮ็ด เนาะ ทางด้าน รวดเร็วของเพิ่นอยู่นะครับ นี่ตอนนี้เพิ่นก็สิได้ ต่อเหล็กนะครับต่อเสา นะครับเนาะต่อเสากัน สงสัยจะเป็นใส่เสาเหล็กบ่จักนะครับ ว่าปูนมันก็ได้เอา ถุงยางเนาะครับเนาะถุงยางสอบไว้ นะครับปูนก็ดี นี่ครับ มันเฮ็ดได้2 มื้อ 3 มื้อแล้วนะครับ เขาเฮ็ดได้2-3 มื้อนี่ครับเพิ่นเทคานนี่ เทคานเดี๋ยวเพิ่นก็ได้ก่อแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ได้ก่อแล้วครับแป๊บเดียว นี่เนาะครับเนาะ บ่โดนครับนี่บ่โดนแป๊บเดียว โอ้พี่ครับน้ำ ฝนตกเบิดมื้อหลายน้ำ นี่ครับ หอพักเนาะครับเนาะ ห้องก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับห้องบ่ใหญ่ปานใด แตก สาไปมันแตกครับ ครับแตกเนาะมันก็ นี่ครับ ไปเรื่อยนะครับเนาะ ไปเรื่อย มาผู้เดียวครับไอ้เตหิวไปทางไหนบุนี่บ่เห็น ครับ เตหิวบ่เห็น เนี่ยครับ มา ทางด้าน หน้าคือเก่านะครับ ทางด้านหน้าคือเก่าเพราะว่า คฤหาสน์เพิ่นได้ ตกแต่งเฮ็ดภายในนะครับ เฮ็ดตกแต่งภายในเนาะครับเนาะนี่ครับ คฤหาสน์ นี่ครับ ช่างเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เลิกงานอยู่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น โรง รถ BM นะครับเนาะมันก็เฮ็ดเดียวก็แล้วนะครับ นี่นะครับเนาะไป ย่างต่อนะครับย่างต่อ หลังคาเพิ่นยัง บ่ทันได้มุงอยู่ครับหลังคาเพิ่นก็ดี นี่ครับ อยู่ทางด้านหลังนะครับเนาะ เป็นทางด้านหลัง ครับ ทาง เดี๋ยวนี้ทางเวทีเพิ่นก็ ยังบ่ซ้อมบ่ทันได้นะครับยังซ้อมบ่ทันได้ เพราะว่าฝนตกนะครับ ซุ่มไผล่ะ อ้าว ซุ่มรถดีบ่นี่ ซุ่มไผนี่ <laughs> เออ
อันนี้ครับใต้สวดสองสวด
ว่า
ในครับ
อ๋อ
ใต้สวดสองคน
ตัวนี้คือรถดีนะครับมากักตัวครับ กักตัวบ่
บ่
<laughs> เอ้ย โอ้
นี่ครับ
บ่
01
นะครับเนาะ ดี เพิ่นก็ นะครับลุงทิศตอน ถึงข่าวแรงมานะครับลุงทิศก็ได้อัปเดตบ้านพักแสงทองฟินแลนด์ ให้เบิ่งทุกมื้อนะครับ ให้เบิ่งทุกมื้อเนาะครับเนาะเพราะว่า เพิ่นดำเนินการก่อสร้างแต่ละมื้อละมื้อนี่เพิ่น เฮ็ดไปฮอดไสนะครับลุงทิศก็เลยได้อัปเดตบ้านพักแสงทองฟินแลนด์ ให้เบิ่งทุกมื้อนะครับ เดี๋ยวนี้ทางด้านเวทีก็ยังซ้อมบ่ทันได้อยู่นะครับเนาะเพราะว่าฝนมันก็เที่ยวตกเที่ยวตกอยู่ ทั้ง นักร้องศิลปินอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ได้ซ้อมบ่ได้นะครับ ธรรมดามื้อนี้มันเป็นมื้อซ้อมใหญ่ว่าซั่นเถาะแต่ว่ามื้อนี้ซ้อมบ่ได้นะครับเนาะ ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้า พ้อกับลุงทิศใหม่ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณา เนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ